สวัสดีครับตอนนี้ทุกท่านกำลังรับชมรายการ GUN TV นั่นเองครับ และวันนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการสร้างภาพการ์ตูน นารูโตะนั่นเองครับ สอนทำภาพการ์ตูนนารูโตะครับ โอเคครับ ตัดครับ โอเคเมื่อเราเข้ามาในตัวแอปแล้วนะครับ เราก็เลือกเป็นผู้ชายครับแอปทำภาพการ์ตูนครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ครับ ไปดาวน์โหลดมาเลยครับ ติดตั้งเลยครับ แอปฟรีครับก็ เมื่อเราเลือกเป็นตัวผู้ชายแล้วนะครับ ให้เรามาเลือกทรงผมนี่ครับ ง่ายๆเองแล้วก็ สีของผมนะครับ นี่ ให้เราเอาสีผมเป็นสีนี้นะครับ แล้วก็หน้าให้เอาเป็นปรับเป็นหน้าอ้วนนี่นะครับ ส่วนสีของใบหน้าไม่ต้องครับ คิ้วเป็นคิ้วสองนะครับ ตานะครับ ตาให้เป็นตานี้นะครับ ปากนะครับ ส่วนของปากเราจะเอาเป็นปาก แบบนี้นะครับ จมูกอันแรกเลยครับ หนวดไม่ต้อง แว่นไม่ต้อง แล้วก็ชุดมาที่ชุดครับ เดี๋ยวครับ เลื่อนลงไปข้างล่างเลยครับ และท่านก็จะเจอเอง เดี๋ยวว่าจะลงเกมอยู่นะครับ ไม่มีเกมอะไรจะลง ไม่มีเกมอะไรจะเล่น ไหนว่าชุดนารูโตะ เดี๋ยวผมจะลงเกมให้ครับ เมื่อกี้ชุดนารูโตะ ใครรอเกมอยู่ก็รอไปแป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวลงให้แน่มาที่ส่วนของหมวกครับ ก็เลื่อนมาเลยครับ เมื่อเราเข้ามาที่ส่วนของหมวกเลื่อนมาแล้วก็จะเจอกับนี่ครับ แล้วก็หัวใจก็คือมือครับว่าเราจะเอามือถือพวกอะไร และเราจะปรับให้มือเป็นแบบไหนครับ เดี๋ยวผมจะปรับเป็นให้มือเป็นแบบนี้ครับ ก็คือเหมือนไอ้นารูโตะเนี่ยมันกำลังใช้คาถานินจาอยู่นะครับ ส่วนภาพพื้นหลังให้เราปรับเป็นอันแรกเลยครับ ภาพพื้นหลังอันแรก แล้วก็กด save ไปครับ save ไป แล้วผมจะอะไรวะ จะทิ้งลิ้งค์แอปไว้ให้ จะทิ้งลิ้งค์แอปไว้ให้ใต้คลิปนะครับ โอเคครับ ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ